สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ชาวนายุคใหม่ทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวนะฮะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ พาทุกท่านมาทำความสะอาดข้าวนะครับ GN สิบเอ็ด นะครับ หรือ ซี พี ตองแปด นะครับ วันนี้ก็ เอาข้าวมาครับ มาจากดอนจานนะครับ สั่งตรงมาจากดอนจานเลยนะครับ วันนี้ก็เอาข้าวมาทั้งหมด ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกระสอบนะครับ นะครับ เป็นข้าวที่แห้งแล้วนะครับหนึ่งร้อยกระสอบนะครับ GN สิบเอ็ด หรือ ซี พี ตองแปด เป็นข้าวเหนียวนาปรังนะครับ อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นะครับ กินอร่อยที่สุดแล้วในบรรดาข้าวนาปรังในตอนนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ วันนี้มาเข้าเครื่องคัดนะครับ เข้าเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เครื่องคัดก็ราคา สองแสนห้าหมื่น นะครับ เกือบ สามแสน นะครับ เป็นของกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ โนนอาจารย์ นาคูกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็มีทีมงานมานะครับทำการช่วยกันคัดนะครับ หลายท่านเลยทีเดียวนะฮะนะครับ ทีมงานของเรา นะครับ ข้าวร้อยกระสอบนะครับ ดูซิว่าจะใช้เวลาในการคัดไปกี่ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมครับ ก็ติดตามครับ ข้าว GN สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เอามาคัดแล้วนะครับ เอามาทำการคัด ด้วยเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ เป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะครับ เครื่องคัดตัวนี้นะครับ ก็ไปชมการทำงานของเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวตัวนี้กันครับ นี่นะฮะเมล็ดที่ได้ อันนี้คือข้าวเม็ดเต็มนะครับ อ่าช่องนี้คือข้าวเม็ดเต็ม ช่องนี้คือข้าวเมล็ดกลางนะครับ เมล็ดที่ ไม่ค่อยเต็มนะครับ ข้าวเม็ดกลางนี้ผมก็จะนำไปทำการสีนะครับ สีให้เป็นข้าวสารนะครับแล้วก็ อ่า แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรนะครับเอาไปชิมดูนะฮะ อันนี้คือข้าว ข้าวเม็ดกลางเนาะ ที่คัดออกมา เม็ดไม่เต็มนะครับก็จะร่วงลงมาช่องนี้ การทำงานของเครื่องก็จะประมาณนี้ครับดันข้าวขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ ไหลผ่านช่องตรงนี้มาแล้วก็มีพัดลมดูดข้าวออกมานะครับ ข้าวลีบก็จะโดนดูดออกไปฝั่งนู้นนะครับก็เป็นแกลบไปนะฮะ นะครับมีพัดลมเป็นตัวดูดนะครับ ดูดข้าวลีบออก นะครับ เสร็จแล้วก็มาผ่านตะแกรงนะครับตะแกรงคัดอยู่ตรงนี้นะฮะยาวๆตรงนี้นะฮะ ตะแกรงนี้จะเป็นตัวตะแกรงยาวนะครับที่เอาไว้คัดข้าวเม็ดเต็มกับข้าวเม็ดกลางออกจากกันนะครับ นี่ข้าวเม็ดกลางนะครับ เม็ดเต็มจะออกช่องด้านหน้า นะครับนี่ข้าวเม็ดเต็มนะครับ เม็ดสวยเลยทีเดียว